อ่ะใครวันจันทร์วันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ทายดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ อ่า การงานการเงินและความรักนะคะ โชคลาภด้วยนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตเปิดวันจันทร์นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ มาเลย การงานนะคะ การงานของท่านที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ สหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ วันจันทร์ วันนี้การงานของคุณนะคะ ไฟแรงมาก ใครเกิดวันจันทร์วันนี้ไฟแรงนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้เริ่มต้นงานใหม่ ใครตกงานได้งาน มีงานอยู่แล้ว อาจจะมีงานเพิ่มงานเสริมงานงอกนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่มีความชำนาญนะ ทำได้ดีด้วยนะคะ คุณเป็นคนทำงานหลายอย่าง ทำอย่างเดียวไม่ได้นะ คนวันจันทร์วันนี้ไฟแรง งานอาจจะเพิ่มนะคะ งานเยอะแน่นอนค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ มาดูเรื่องการเงินท่านวันจันทร์นะคะ การเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับการท่องเที่ยวนะคะ การเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ มีความสุขกับการเดินทาง การเงินก็จะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมเสริมความสุขให้ตัวเองนะคะ เดินทางวันนี้รายจ่ายเยอะไปกับการเดินทางหรือการท่องเที่ยวนะ วันจันทร์นะคะ แต่การเงินก็ดีสบายๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะ early และแบกเงินเที่ยวนะคะสำหรับใครที่ทำงานราชการเนาะเกษียณแล้วนะคะ แบกเงินเที่ยวเนาะมีความสุขค่ะ มาดูเรื่องความรักค่ะ ความรัก ความรักวันนี้ใครโกรธกันงอนกันคนวันจันทร์แฟนจะกลับมางอนะ ถ้าใครยังไม่มีแฟนหนุ่มโสดสาวโสดท่านที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คุณนะคะ จะได้เจอคนถูกใจคนทางไกล หรือคนต่างถิ่นต่างแดน หรือคนในเครื่องแบบตำรวจทหารนายช่างวิศวกรนะคะ เป็นหนุ่มโปรไฟล์ดีสาวโปรไฟล์ดีนะคะ คุณจะได้เจอคนถูกใจวันนี้สำหรับคนวันจันทร์นะที่โสดมานานนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ของคุณอาจจะต้องห่างไกลกันด้วยหน้าที่การงานนะคะ อาจจะต้องทำงานห่างห่างกันนะคะ แต่ยังไงความรักอ่าโอเคนะคะ ไปได้เรื่อยๆความรักดี ส่วนใครที่มีอ่ากดกันงอนกันอยู่วันนี้มางอแน่นอนนะคะ มาแฟนเก่ามาง้อแน่นอนวันนี้สำหรับใครที่แฟนงอนกันอยู่นะ มาดูเรื่องโชคลาภนะคะ ใครมีธูปพี่ไข่นะจุดธูปนะคะ วันนี้จุดธูปแล้วจะมีโชคขอกุมารเงินกุมารทอง หรือเบอร์โทรศัพท์ของคุณคือสื่อนำโชค แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนะคะ ทะเบียนรถที่คุณนั่งวันนี้คือสื่อนำโชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะมีหนึ่งมีศูนย์แล้วก็มีเจ็ดนะคะวิธีทำบุญเสริมดวงยังไงนะคะจะเฮงจะปังนะคะไหว้พระภูมิเทวานะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะนะคะระหว่างเดินทางนะคะหยิบ หยิบโชคหยิบลาภระหว่างเดินทางนะคะแล้วก็นะคะไหว้ พ่อปู่แม่ย่าพญานาคสายพญานาคนะคะขอพรวันนี้จะมีโชคนะคะอ่ะเลขหน้าไพ่บอกไปแล้ววิธีทำบุญเสริมดวงไปแล้ววันนี้ดวงคนวันจันทร์วันนี้ทุกอย่างราบรื่นนะมีความสุขมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการท่องเที่ยวนะคะแบกเงินเที่ยวนะคะมีความสุขแน่นอนคนวันจันทร์นะคะ ไปต่อกัน